ฟังสัญญาณคุณครูนะคะจะนับหนึ่งสองสาม อ่าเนี่ยศูนย์วัดดอนสวรรค์มากรอกขวดนี้นะลูกนะ หลักศิลาใต้ขวดนี้นะ ก็ไม่เห็นสั่น น้องแคนขวดนี้นะลูกนะ ปากกาผ้าขวดนี้นะคะ อ่า อ่าพร้อมหนึ่งสองสาม อ้าวแสบแก้วหูบอ อ่าเร็ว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 ตักแล้ววิ่งเลยค่ะวิ่งเลยลูกวิ่งเลยเร็ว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  นิ้วเร็วเร็วนิ้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ววิ่งเลยค่ะวิ่งเลยวิ่ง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  เร็ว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 เออวิ่งเอาแก้วกลับไปให้เพื่อนค่ะเอาแก้วไปให้เพื่อนอ่า อาตักเร็วเร็วลูก อ่ะเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนคนนิ้วเปลี่ยน อ่ะคุณครูไปไปจับ เฮ้ยลูกเอ้ยอ่ะเร็ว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 โอ้ เอาวิ่งวิ่งกลับลูกวิ่งกลับเร็ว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  เออไปตักถังเขาบุญมาดิเอาเท่าเอาละเด็กเว้าแล้วอย่าเอาใกล้กันเร็ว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 เอาเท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  เออเอาวิ่งกลับวิ่งกลับเร็ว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 เออเอา เอาเร็ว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 
คุณครูคะประจำศูนย์นักเรียนตัวเองด้วยแต่ให้นักเรียนตักเองนะคะ ประจำศูนย์ตัวเองไว้ค่ะประจำศูนย์ตัวเองเพราะว่าเรียนเด็กไปค่ะแต่ให้นักเรียนตักเองนะคะ
เร็ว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 อ่า เอาตักเลยตัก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 เออเอาเร็ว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  อ่ามันเป็นมันเป็นเทคนิคนะคะที่จะเด็กเนี่ยเขาจะได้ฝึกสมาธิ อ่าฟังคุณครูเอ้ยอย่ามาเททางนี้ พร้อมเราไปโน้นไปฝั่ง เออโอ้ยลูกเอ้ยเอาวิ่งเร็ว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 อ่าได้ศูนย์ชนะไปแล้วที่เหลือแข่งต่อแข่งต่อเร็ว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 
เอาแล้ว คุณครูเล็กน้อยลอกกัน
เล็กน้อยลอกกันบ้านกันตัว อ่าเร็ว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 วิ่ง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  เออ วิ่งเลยค่ะวิ่งกลับไปลูกกลับไปกลับไปกลับไปเออ
เต็มอย่างเดียวไม่ได้นะต้องไม่เลอะทะเลาะด้วยใช่ไหม
ป้าดหยุดน้องก็แค่ขึ้นลง เออศูนย์บ้านดอนสวรรค์เขาไปซุ่มซ้อมยังไงน้ำไม่หกเลย โอ้ เอาเร็ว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  เอาเร็ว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  โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอามา ว้า เต็มแก้วนะคะแต่ว่าเข้าไปในขวดประมาณ สิบ
เต็มแล้วลูกเต็มแล้ว
อ่าเร็ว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 
โอ้
อ่าเท อ่า
ที่สอง
นักกีฬาชาย อ่าเร็ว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  โอ้ยเกินหลาย
การบ้านตอนสอนแล้วก็ดอนสวรรค์ ผักชีลา
เอ๊ หมุนใจลุ้นเพื่อน โอ้ยลุ้นใจจะขาด อ่าโอเคค่ะเก็บอุปกรณ์นะคะทีมศูนย์นะคะเดี๋ยวเราก็จะได้